เป็นเวลาสำคัญสำหรับข้าราชการและลูกจ้างทุกท่าน วันนี้เรามาดูวันออกเงินเดือนตุลาคม 2568 และเรียกเงินบำนาญกันเถอะ ออกวันไหน กรมบัญชีกลางได้ประกาศกำหนดการจ่ายเงินเดือนข้าราชการและเงินบำนาญในเดือนตุลาคมนี้แล้ว ซึ่งจะมีการจ่ายเงินให้กับข้าราชการและลูกจ้างทั่วประเทศใน2รอบ ดังนี้ รอบที่ 1 วันที่ 16 ตุลาคม 2568 รอบที่ 2 วันที่ 28 ตุลาคม 2568 แต่ทำไมถึงมีการจ่ายใน2รอบ การจ่ายเงินเดือนใน2รอบต่อเดือนนี้ เป็นนโยบายที่เริ่มใช้ตั้งแต่ปี 2567 เพื่อให้ข้าราชการมีอิสระในการจัดการเงิน และวางแผนการใช้จ่ายได้อย่างเหมาะสม ผู้ที่ต้องการรับเงินเดือนใน2รอบต่อเดือนสามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่ส่วนราชการที่สังกัดในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 ธันวาคมของทุกปี เรียกเงินบำนาญได้แล้วสำหรับผู้สูงอายุและอดีตข้าราชการที่รับเงินบำนาญรายเดือนกรมบัญชีกลางได้กำหนดวันโอนเงินเป็นวันที่ 24 ตุลาคม 2568 แล้ว และสำหรับทหารกองประจำการเงินเดือนรอบกันยายน 2568 จะโอนเข้าวันที่ 7 ตุลาคม 2568 ส่วนเงินเดือนรอบตุลาคม 2568 ยังไม่ได้รับการโอนและกำหนดวันโอนไว้เป็นวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 แล้วคุณจะเลือกรับเงินเดือนในรอบไหน การจ่ายเงินเดือนใน2รอบนี้เป็นนโยบายที่ช่วยให้ข้าราชการมีอิสระมากขึ้นในการจัดการเงินแต่บางคนคิดว่าการรับเงินเดือนในรอบเดียวก็เพียงพอคุณคิดว่าอย่างไร แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในการใช้เงินเดือนใน2รอบนี้ด้วยเถอะ